เกมสุดมันนะครับ
กับสิ่งที่เสื่อมสลายได้
เราเริ่มเล่นต่อเลย
และความคิดของเจ้า จะค่อยๆหายไปทีละน้อย
อ่ะอ่ะ what อะไรวะเนี่ย
แล้วเจ้าจะสัมผัสความ ที่ไม่อาจถูกพรากด้วยความ
หาย หาย
หรือถูกพรากด้วยอายุ
อ๋อนี่ครับ แล้วแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผมมีตัวเทพแล้วนี่คือว่า เล่นแค่สองวันก็ได้ตัวเทพแล้วนะว่าเกมนี้มัน ได้ตัวง่ายมากนะครับ โห
ข้าจะไปแน่
เกมนี้โคตรง่ายเลย ได้ตัวเงินง่าย ไม่ได้เงินไม่ใช่ดิ ได้ได้เพชรยากครับ
ไม่ใช่ไง
แต่ว่าซื้อตัวหนึ่งแล้วเพชรมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพชรมันจะเพิ่มขึ้น ไม่รู้ทำไม เป็นโปรแกรมหรือว่าแหลกก็ไม่รู้
ตอนท่านพูดกับอำมาปาลี
แต่ถ้าแหลกก็ดีดิ ว้า
ความงามของนางไม่กระทบตัวท่าน
นี่ผมไปตัวนี้ว่ะตัวนี้ ตัวนี้ด้านสุดท้ายเลยนะครับตัวนี้
ท่านมีสติที่สูงส่ง
เดี๋ยวผมไปตัวนี้
แต่ถ้ามีหญิงงาม วิ่งอยู่ตรงหน้าภิกษุ
เนี่ย
เขาจะทำเหมือนท่านได้ยังไง
โอเคนะ นะครับ เดี๋ยวผม
ความงาม
ขอ
ความน่าเกลียด
จบเป็นเพียงเท่านี้ก่อน เอ้ยไม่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 ยังครับยังครับ งั้นก็ขอจบไปก่อนเพราะว่านี้คือตัวอย่างภาคสาม